สวัสดีครับแอดมินจะพาทุกท่านไปพบกับภาพความสวยงามสุดแสนประทับใจกับความรักของนกเงือกแกงหรือนกเงือกเก๊ก นกเงือกที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดา 13 ชนิดนกเงือกที่พบในประเทศไทยนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับพ่อนกเงือกก็ทำหน้าที่ปกติคือตระเวนออกหาอาหารเพื่อนำไปป้อนให้กับแม่นกและลูกนกที่อยู่ในโพรงรังครับ ก็เริ่มด้วยสอดส่องหาอาหารที่มีทั้งแร่ธาตุและก็โปรตีนครับเพื่อที่จะนำไปป้อนให้กับลูกนกและก็แม่นกด้วย โดยอาหารที่พี่ๆ keeper ในสวนสัตว์สงขลาที่เตรียมไว้ในวันนี้นะครับก็จะมีกล้วยและมะละกอครับ โดยพ่อนกนะครับก็จะเริ่มบรรจุอาหารลงไปเก็บไว้ในกระเพาะของตัวเองครับจากนั้นก็จะเริ่มบินกลับรังนะครับ นี่ฟ้าวนำอาหารที่ตัวเองหาได้ในวันนี้นะครับไปป้อนให้กับแม่นกและลูกนกที่อยู่ในโพรงรังครับ และภาพเหล่านี้นะครับมันเป็นภาพที่สวยงามตามธรรมชาติที่ไม่ได้เสริมแต่งแต่อย่างใดเลยครับ หน้าที่ที่พ่อนกนะครับมีให้ต่อครอบครัวนะครับถือว่าเป็นความรักอันยิ่งใหญ่มากๆเพราะถ้าพ่อนกขาดความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่เช่นนี้นะครับก็จะทำให้แม่นกและลูกนกนะครับสิ้นใจลงเพราะขาดอาหารครับ เป็นไงบ้างครับเจ้าตัวน้อย ที่รักด้วยนะจ๊ะ กินให้อิ่มเลยนะเดี๋ยวพ่อหามาให้อีก น่ารักเลยใช่ไหมครับ โชคดีจังเลยนะเจ้านกแก๊กน้อย เจ้ามีพ่อที่ใจดีมากๆเลย ยังไม่อิ่มเลยจ๊ะ เดี๋ยวพ่อไปหามาให้อีกนะ รอสักครู่ ไปดูกันอีกหนึ่งครอบครัวครับ เจ้าเด็กน้อยร้องเสียงลั่นเลย เรามาดูวิธีการขย้อนอาหารเพื่อนำไปมอบให้กับลูกน้อยกันพร้อมๆกันครับ อึ๊บ จะได้กินง่ายๆนะลูกเนาะ อันนี้ของที่รักจ้ะ มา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 ป๊าป๊าจุ๊บทีหนึ่ง และนี่คือวัฏจักรชีวิตของนกเงือกแก๊กหรือนกเงือกแกง นกเงือกที่มีขนาดเล็กของไทยในช่วงฤดูกาลวางไข่ ก่อนที่แม่นกจะออกจากโพรงรัง และลูกนกจะออกมาเรียนรู้ในเรื่องของการบินต่อไปครับ พบภาพความประทับใจและพฤติกรรมสัตว์ป่าที่สุดแสนมหัศจรรย์ได้ที่สวนสัตว์สงขลา หรือติดตามเพจฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์สงขลาที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และแชร์องค์ความรู้ดีๆ เพื่อสร้างความเข้าใจที่มีต่อสัตว์ป่าด้วยกันนะครับ เพราะการเรียนรู้ไม่ได้มีแค่มุมมองเดียว Knowledge is numerous perspective แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ